ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ
Okay.
แยกลำลูกบัวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมขับรถผ่านถนนบางเลนกำแพงแสนจะเห็นเครื่องบินลำใหญ่จอดอยู่ข้างๆนั่นแหละนั่นแหละ คุณกญจนาถสอนมยุราประธานบริษัท เค ซี เอฟ พรามฟู้ดจำกัดเปิดตัวตลาดมิทติ้งมาร์เก็ตโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดเปิดขายวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปครับเบิกฤกษ์รับเทศกาลสงกรานต์นี้เริ่ม แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สินค้าราคาประหยัดไข่ไก่แผงละ หกสิบแปด บาทน่องไก่ต้มน้ำปลา แปด บาทน่องไก่สดเพียงกิโลกรัมละ สี่สิบแปด บาทส่งเสริมการท่องเที่ยวพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเครื่องบินลำใหญ่ถนนบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ